เหมราช บทที่19อากูเปรียบเหมือนพ่อคนที่สองของผม ปุรณินเอ่ยขึ้นเมื่อปาลวีนิ่งเงียบไปนานเขาไม่รู้ว่าหล่อนกำลังคิดถึงเรื่องอะไร อากูทำทุกอย่างเพื่อผมตั้งแต่เล็กจนโต แม้ปุรณินไม่พูดปาลวีก็เข้าใจดีไม่เช่นนั้นมีหรือที่คนอย่างนายพิพิธจะตรวจสอบเอาเป็นเอาตายกับแค่เลขาที่จะส่งไปทำงานกับเขาอย่างต่างประเทศเริ่มจากสอบประวัติและตรวจบุคลิกท่าทาง ไหนยืนสิ เวลานั้นปาลวียังงงอยู่ด้วยซ้ำเมื่อได้ยินคำสั่งหล่อนถามย้ำเขาว่า ดิฉันเหรอคะ ยืนขึ้น พิพิธไม่ได้ตะโกนหรือแสดงท่าทางฉุนเฉียวที่หล่อนย้อนถามเขาพยักหน้าเสียงพูดไม่ดังนักแต่ค่อนข้างหนักแน่นจนหล่อนต้องลุกยืนอย่างลังเล หมุนตัวช้าๆหน่อย ปาลวีอยากจะพูดว่าหล่อนไม่ได้มาสมัครเป็นนางงาม แต่ท่าทางของพิพิธไม่ใช่คนที่หล่อนจะกล้าต่อล้อต่อเถียงด้วยจึงทำตามอย่างว่าง่าย ดีมากนั่งลง ปาลวียืดตัวตรงมือประสานไว้บนตักเมื่อกล่าวว่า ดิฉันมีสิทธิ์ถามไหมคะ พิพิธวางปากกาแล้วมองลอดแว่น ถามมา ทำไมถึงต้องทำเช่นนี้ในเมื่อดิฉันมาสมัครงานเลขาไม่ใช่ ไม่ใช่มาประกวดนางสาวไทย พิพิธต่อให้ ถูกแล้วเธอถามได้ตรงเป้าหมายและฉันก็จะอธิบายให้เธอฟังว่าคนเป็นเลขา ใช่ว่าจะเรียนจบมาแล้วพกดีกรีหลายๆใบมาสมัครงานและหวังว่าเขาจะรับนั่นต้องไม่ใช่ที่นี่เพราะฉันดูคนหมดทุกอย่างความรู้หน้าตาบุคลิกและความสามารถงานนี้มีค่าตอบแทนสูงและงานก็ไม่หนักมีผู้หญิงหลายคนอยากได้งานนี้ แต่ดิฉันกลับไม่ค่อยแน่ใจมีด้วยหรือคะงานไม่หนักแต่ค่าตอบแทนสูงหรือว่าเป็นงานที่ไม่สุจริต เธอกล้าดี คุณอนุญาตให้ดิฉันถาม พรายยิ้มปรากฏที่มุมปากแววแห่งความพอใจจุดขึ้นที่ดวงตา ฉันชอบคนฉลาดและตรงไปตรงมาเธอสงสัยอะไรพูดได้ไม่ต้องอ้อมค้อม คุณคงไม่จ้างฉันไปเป็นเมียน้อยของใคร พิพิธหัวเราะเต็มเสียงเสียงนั้นก้องไปทั้งห้อง นึกแล้วว่าเธอต้องถามอย่างนี้เธอเป็นคนแรกที่สงสัยและกล้าถามซึ่งซึ่งหน้า และดิฉันอาจเป็นคนแรกด้วยก็ได้ที่จะปฏิเสธงานนี้ ทำไม เพราะดิฉันถือคำว่าศักดิ์ศรีมากกว่าเงินทองเพราะดิฉันเป็นคนโง่ค่ะ พิพิธรีตาเล็กน้อย ผู้หญิงที่นั่งตัวตรงอยู่เบื้องหน้าเขาขณะนี้สวยงามไม่มีที่ติทั้งยังมีบุคลิกและความเฉลียวฉลาดจนเขารู้สึกประทับใจหล่อนเปรียบเสมือนเพชรที่เจียระไนแล้วเหมาะแก่เรือนแหวนสูงค่า ผู้หญิงบางคนสวยแต่ไม่ฉลาดผู้หญิงบางคนสวยแต่ไม่มีบุคลิก พิพิธเปิดแฟ้มเอกสารขณะที่ปาลวียิ้มหยันยัน ดิฉันควรอยู่ประเภทไหนล่ะคะ ไม่รู้เหมือนกัน เป็นคำตอบสุดท้ายจากพี่ผิด ฉันหมดหน้าที่แล้วเมื่อเธอเดินเข้ามาในห้อง ปรวีไม่เข้าใจว่าหล่อนควรจะเสียใจหรือไม่ที่ทราบข่าวการตายของพี่พิษเพราะเขาเป็นคนเลือกหล่อนมารับงานนี้งานที่มีผู้รับสมัครหลายคนแต่เขากลับเลือกหล่อนหลังจากพูดด้วยไม่ถึง10 นาที ดีดีมาก พ่อรู้ข่าวด้วยความดีใจปรวีเพิ่งเห็นพ่อหัวเราะวันนี้เองไม่แต่เท่านั้นพ่อยังจับหัวหล่อนเขย่า 2-3 ที ตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดใกล้ชิดมันมากเท่าไหร่ ผลสำเร็จของเราก็จะมีมากขึ้นเท่านั้น หลายสิ่งหลายอย่างที่หล่อนไม่เข้าใจแต่ก็ไม่กล้าถามระหว่างหล่อนกับพ่อมีช่องว่างมหึมาที่กั้นเอาไว้ไม่ให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก้าวเข้าหากันได้ปรวีเคยสะดุ้งตื่นจากการหลับไหลขนลุกซู่เมื่อเกิดความคิดประหลาดหรือเขาอาจไม่ใช่พ่อของหล่อน ทำไมนะปรวีจึงต้องสูญเสียคนรักคนแล้วคนเล่าเสียงพูดเหมือนรำพึง ปุรณินไม่เคยพูดเช่นนี้กับหล่อนมาก่อนวันนี้เป็นวันแรกที่เขามอบความสนิทชิดเชื้อให้หล่อนภูมิใจ นั่นแสดงว่าเขายอมรับหล่อนแล้วช่างไม่เสียแรงเลย ทำไมถึงจะต้องมีคนตายและมีคนเกิดทุกวันเล่าคะ วันนี้คุณอาจคิดว่าสูญเสียแต่พรุ่งนี้ถ้าคุณใจเย็นพอดิฉันเชื่อว่าคุณจะได้รับสิ่งทดแทนยิ่งใหญ่พอกัน คุณกำลังให้กำลังใจผม ดิฉันไม่บังอาจ ดิฉันเป็นเพียงคนงานของคุณดิฉันให้ได้แต่ความเป็นจริง ยังไงผมก็ต้องขอบคุณในขณะที่คิดว่าตัวเองโดดเดี่ยวไม่มีใครเลยคุณก็ยังไม่หนีไปไหน และก็จะเป็นเช่นนี้ตลอดไปหากคุณต้องการ ปรวีไม่ได้ตอบอย่างใจคิดเพราะปุรณินมองข้ามไหล่หล่อนออกไปยังร่างที่เดินแกมวิ่งมาตามทางเดิน พี่ปีเตอร์ แหมผมตามหาแทบแย่ ทำไมอาคังมีข่าวอะไรหรืออาปาออกแล้วหรือยังเขารัวคำถามแทบไม่หายใจเมื่อคังบดีวิ่งมาถึง เด็กหนุ่มหอบจนตัวโยนอารองให้มาตามหมอสไตล์อยากพบพี่ คังบดีตวัดหางตาไปที่ปรวีอย่างไม่พอใจนัก ความที่ถูกตามใจจนเคยตัวทำให้เขาไม่พยายามเก็บซ่อนความรู้สึกปุรณินพูดกับน้องชายด้วยความกังวล ผ่าตัดเสร็จแล้วหรืออาคัง คังบดีพยักหน้า เขาพาพ่อไปห้องพักแล้วหมอสไตล์บอกว่าการผ่าตัดผ่านไปด้วยดีแต่เขาอยากพูดกับพี่บางเรื่องแม่โกรธใหญ่ว่าแม่เป็นเมียทำไมหมอไม่พูดกับแม่ แม่โกรธถึงกับบอกว่าหมอรู้กันกับพี่ ปุรณินชะงักเล็กน้อยคังบดีรักเขามากถึงได้พูดให้เขาฟังทุกอย่างแม้กระทั่งเรื่องที่ลีเมปลักปรำเขาลีเมคิดอยู่ตลอดเวลาว่าเขาเจตนาทำร้ายเจ้าสัวโดยมีหมอเป็นผู้ร่วมมือ อาคัง ครับพี่ปีเตอร์ แม่เขาจะพูดยังไงก็ช่างเขาเถอะแต่ถ้าเธอเชื่อพี่พี่ก็พอใจแล้ว ผมเชื่อพี่เสมอ พี่จะไปหาหมอเดี๋ยวนี้ เขาผละจากคังบดีก้าวยาวๆผ่านปารวีโดยไม่พูดจาหญิงสาวขยับจะตามแต่อคังขวางหน้าเอาไว้ คุณจะไปไหน ปารวีเลิกคิ้วเล็กน้อยพยายามใจเย็นทั้งที่รู้ว่าอีกฝ่ายไม่ยอมเป็นมิตรด้วย ไปหาคุณปีเตอร์เขาอาจมีอะไรที่ต้องการให้ฉันทำถ้าพี่เขาต้องการให้คุณทำอะไรทำไมเมื่อกี้เขาไม่เรียกล่ะคุณไม่ใช่ครอบครัวเรารอข้างนอกก็ได้ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมแม่ให้คุณมาด้วย คุณคังบดี ปารวีมีความรู้สึกคล้ายเลือดขึ้นหน้าเด็กอวดดีคนนี้มีสิทธิ์อะไรจึงพูดจาก้าวร้าวกับหล่อนเช่นนี้ เมื่อคุณแม่ของคุณให้ฉันมาด้วยท่านย่อมต้องทราบเหตุผลดีว่าทำไม ปารวีนิ่งไปชั่วอึดใจจึงถามว่า ทำไมคุณถึงไม่ชอบฉัน คังบดีอึ้งไปบ้างเขาเองก็ไม่รู้เหตุผลเหมือนกันว่าเหตุผลใดจึงมีอคติกับผู้หญิงคนนี้ ทั้งๆที่หล่อนสวยจับตาไปเสียทุกอิริยาบถหากใครบอกว่าปารวีคือเจ้าหญิงเขาก็คงเชื่อแต่กระนั้นเขาก็ไม่ชอบหล่อนอยู่ดีความสุขุมเยือกเย็นทำให้เขารู้สึกหนาวเมื่อเข้าใกล้สายตาหล่อนยามมองเขาบางครั้งสำรวจตรวจตราจนกระทั่งเกิดความอึดอัดที่ร้ายยิ่งไปกว่านั้นคือหล่อนชอบพี่ชายของเขา ไม่มีทาง อะไรนะ ปารวีขมวดคิ้วเข้าหากันเมื่อเด็กหนุ่มมีท่าทางอึดอัด ผมว่าถ้าคุณคิดจะมาเป็นพี่สะใภ้ผมแล้วก็ไม่มีทาง เขากล่าวย้ำก่อนผลุนพลันเดินกลับไปทางเดียวกับที่ปุรณินจากไปทิ้งให้ปารวียืนนิ่งขึงณที่นั้นเพียงผู้เดียว ปุรณินเดินแกมวิ่งเข้าไปในห้องทั้งลีเมและจามอนยังคงยืนประจันหน้ากันอยู่กับหมอสไตน์ด้วยท่าทางเคร่งเครียด เมื่อเห็นเขาหมอสไตน์จึงพยักหน้าให้ เข้ามาแล้วจะได้พูดพร้อมๆกันเสียเลยเข้ามาสิปีเตอร์ พ่อผมเป็นอย่างไรบ้างหมอ ผ่าตัดเรียบร้อยดีแต่สิ่งที่ผมอยากบอกคุณทุกคนคือให้ทำใจไว้เพราะมันเป็นไปได้ที่เจ้าสัวอาจจะฟื้นมาพ้นจากฤทธิ์ยาสลบหรือหมอสไตน์ถอนใจยาวอาจจะใช้เวลานานมากกว่าเขาจะฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง อะไรนะ เสียงลีเมแหลมปรีดเสียดเข้าไปในแก้วหูปุรณินยืนจังงังเขาได้ยินเสียงจามอนพูดว่า อย่าล้อเล่นนะหมอ คุณเคยเห็นผมพูดเล่นเรื่องอาการคนไข้ไหมล่ะเจม ไม่จริงมันเป็นไปไม่ได้หมอโกหกคอยดูนะฉันจะฟ้องหมอฟ้องโรงพยาบาลนี้คอยดู น้ำตาไหลทะลักด้วยความตกใจมากกว่าที่จะเป็นห่วงก็หล่อนเพิ่งได้พบเจ้าสัวได้พูดกันไม่ทันไรเขามีอันเป็นไปลีเมเริ่มหวาดผวาเพราะไม่รู้ว่าเจ้าสัววางอนาคตของหล่อนและลูกไว้อย่างไร คุณริว น่า จามอนวางแขนโอบพี่สะใภ้เข้ามากอดไว้โดยไม่สนใจสายตาใครอีกเพราะหากพี่ชายเขานอนหลับเป็นเจ้าชายนิทราใครเล่าจะกล้ามามีปากเสียงกับเขาเรื่องลีเม ใจเย็นๆก่อนหมอเพียงแต่พูดว่าอาจจะเท่านั้นเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเป็นไปได้เท่าๆกันกับที่จะเป็นไปไม่ได้เหมือนกัน แต่หมอต้องรู้ก่อนคนอื่นเขาถึงบอกเราอย่างนั้นใช่ไหมหมอ เจมหมอสไตน์เป็นหมอประจำบ้านเรามานานเท่าไหร่แล้วเขาไม่เคยพลาดโธ่นี่หากเขาเป็นอะไรไปฉันกับลูกจะทำอย่างไร ลีเมยังคงฟูมฟายอยู่ในอ้อมแขนของจามอนจะมีก็แต่ปุรณินเท่านั้นที่ถามหมออย่างมีความหวัง ไม่จริงใช่ไหมหมอ ถ้าพ้นคืนนี้แล้วเจ้าสัวยังไม่ตื่นเขาก็จะหลับตลอดไป หมอพูดเสียงเบาแต่มันดังก้องในโสตประสาท เขาอยากร้องตะโกนออกมาให้ได้เหมือนลีเมอยากวิ่งเอาหัวชนกำแพงเพียงเพื่อแลกเอาอาปาคนเดิมของเขากลับคืนมาอีกครั้งเท่านั้น เพราะแกคนเดียวที่ทำให้เจ้าสัวเป็นอย่างนี้คนอย่างแกมันไม่น่าไว้วางใจฉันรู้ไส้แกดีแกคงวางแผนมานานแล้วสินะ ลีเมหันมาตวาดใส่จนหมอสไตล์ตกใจเขาตบบ่าปุรณินเบาๆก่อนเดินผละไปจากห้องจามอนรีบจุปากห้าม ไม่เอาคุณริวอย่าโวยวายสิที่นี่โรงพยาบาลนะคุณ ไม่ว่าจะเป็นสวรรค์หรือนรกฉันก็ไม่กลัวทั้งนั้นมันทำให้เจ้าสัวตายนอนนิ่งเป็นผักเป็นปลามันก็เหมือนตายนั่นแหละเจมและทีนี้ฉันจะทำอย่างไรพินัยกรรมเจ้าสัวอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ คุณริว เจ้าสัวอยู่กับมันเป็นคนสุดท้ายมันได้ทุกอย่างสมใจแล้วสิจึงได้คิดกำจัดเจ้าสัวทิ้งแผนมันสูงฉันเคยบอกแต่เธอก็ไม่เชื่อ จามอนขยับอย่างอึดอัดเพราะการไม่อดออมคำพูดของลีเมหล่อนทำไปเพราะความตกใจเขารู้ดีแต่มันไม่ฉลาดนักที่หล่อนจะประกาศการเป็นศัตรูกับปุรณินออกมาอย่างเปิดเผยรวมทั้งการขู่กรรโชกไปถึงหมอสไตล์ด้วย อารองหมอบอกหรือเปล่าว่าปาอยู่ห้องไหน อย่าบอกมันนะเจมมันไม่มีสิทธิ์เข้าไปหาเจ้าสัวอีกแล้วเธอต้องห้ามมันอย่าให้มันเข้าใกล้เจ้าสัวฉันไม่ไว้ใจมัน แววตาปุรณินเต็มไปด้วยความสมเพชเมื่อเห็นท่าทางเหมือนคนเสียสติของลีเมเขารังเกียจแม้แต่จะพูดกับหล่อนเมื่อเห็นภาพที่แสดงถึงความใกล้ชิดของคนทั้งสองสมดังคำที่อปาเคยบอกเอาไว้ มันเป็นชู้กันนึกหรือว่าอาปาไม่รู้นี่ทำไมคิดถึงอาคังแล้วก็อาปาไม่เอามันไว้ทำยาหรอก อาปายังไม่ตายแต่ทั้งลีเมและจามอนยังกล้าถึงเพียงนี้ อารอง ปุรณินเตือนหรือจะให้ผมเดินไปถาม information จามอนอึกอักถึงอย่างไรเขาก็ยังเกรงใจลีเมอยู่นั่นเอง พี่ปีเตอร์เสียงห้าวๆของคังบดีดังขึ้นที่ประตูไม่ต้องถามอารองหรอกฮะผมถามหมอแล้วผมรู้ว่าพ่ออยู่ห้องไหนผมจะพาพี่ไปเอง หยุดนะอาคัง ลีเมตะโกนห้ามแต่เด็กหนุ่มทำหน้าบึ้งสวนตอบทันที แม่นะสิหยุดหยุดว่าพี่ปีเตอร์สักทีแล้วก็หยุดกอดกับอารองด้วยเขาไม่ใช่พ่อผมสักหน่อย จามอนปล่อยมือจากลีเมทันทีเวลานั้นเขาเกลียดคังบดีจับใจ วอนซะแล้วไอเด็กเวร เจ้าสัวอยู่ในห้อง ICU ตึกเดียวและชั้นเดียวกับขจารินเพียงแต่คนละด้านเท่านั้นบุคคลทั้งสองหยุดชะงักเมื่อเห็นผู้ที่ยืนรออยู่หน้าห้อง ปาลวีเขามาทำอะไรอยู่ที่นี่อีกล่ะ คังบดีกล่าวอย่างหงุดหงิดปุรณินจึงปรามว่าอย่าเสียมารยาทอคัง ปาลวีเดินตรงเข้ามาหาเขาโดยไม่สนใจมองคังบดีหล่อนกล่าวกับเขาว่า เจ้าสัวอยู่ในห้องนั่นค่ะดิฉันติดต่อพูดกับหมอแล้วเขาห้ามทุกคนเยี่ยมนอกจากคุณ หมายความว่ายังไงเราก็เป็นลูกเหมือนกันคังบดีขึ้นเสียงปาลวีจึงหันไปมองเขาอย่างเย็นชา คุณก็ต้องตกลงกับคุณพี่ของคุณว่าลูกคนไหนจึงสมควรเข้าไปเยี่ยมคุณพ่อ ปุรณินสบตาน้องชายใบหน้าเขาร่วงโรยเห็นได้ถนัดอคังอยากเยี่ยมอาปาก็ไปเถอะพี่จะรออยู่ข้างนอก คังบดีเม้มปากเขาสงสารปุรณินเป็นที่สุดเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเวลาที่มารดาของเขากล่าวโทษอย่างไม่ไว้หน้าคังบดีรู้ดีว่าปุรณินไม่โต้ตอบเพราะเห็นแก่เขาเป็นสำคัญ ผมรู้ว่าพี่เป็นห่วงอาปาพี่เข้าไปเถอะครับแล้วค่อยออกมาบอกผมว่าอาปาเป็นอย่างไรบ้าง แน่ใจหรือ ครับผมแน่ใจ ขอบใจมากนะอาคัง ปุรณินเดินหายเข้าไปในห้อง ICU โดยทิ้งให้ปลวีและคังบดียืนเผชิญหน้ากันตามลำพังปลวีเป็นฝ่ายพูดขึ้นก่อนว่า คุณคงอยากถามฉันว่าฉันตามมาที่นี่ทำไมในเมื่อฉันไม่เกี่ยวข้องหรือเป็นญาติโยมกับคุณแต่ฉันขอบอกว่าฉันมาในฐานะเลขาที่จะต้องอำนวยความสะดวกให้เจ้านายถ้าไม่เพราะฉันทั้งคุณและพี่ชายคุณก็ไม่สามารถเข้าไปเยี่ยมเจ้าสัวได้ อยากให้ขอบใจละสิ ไม่จำเป็นหรอกคุณคังบดีคำขอบใจของคุณไม่มีค่าเท่ากับมาจากปากคุณปุรณินหรอกฉันเพียงแต่อยากบอกให้คุณรับทราบเอาไว้ว่าคุณกับฉันเรายังคงต้องเจอกันอีกนานอ้อประเดี๋ยวก่อนอีกเรื่องที่อยากบอกคุณก็คือคนที่คุณชื่นชมนักก็อยู่ชั้นนี้เหมือนกันนะ ใคร ขจารินพี่แจนของคุณยังไงล่ะ เปลือกตาคังบดีเบิกกว้างเล็กน้อย จริงหรือ อยากรู้ไหมว่าเขาอยู่ห้องเลขที่เท่าไหร่ไม่จำเป็นเราถามพยาบาลได้ ปาลวีโคลงศีรษะช้าๆมองตามร่างผอมบางของคังบดีที่เดินลับมุมตึกพร้อมกับถอนหายใจท่าทางคังบดีห่วงพี่ชายนักหนาจนพลอยทำให้ไม่ถูกชะตาหล่อนไปด้วยแต่เหตุไรเขาจึงทำท่าญาติดีกับขจารินจะว่าเขารู้จักหล่อนมาก่อนก็เป็นไปไม่ได้อีกในเมื่อขจารินเพิ่งมีโอกาสเข้ามาอยู่ในครอบครัวนี้ก่อนหน้าหล่อนไม่ถึง24ชั่วโมงด้วยซ้ำไป เธอมีอะไรดีหรือขจารินใครต่อใครจึงดูแยแสเธอนักเปรียบเทียบกันแล้วฉันสู้เธอไม่ได้สักอย่างเดียวหากลงสนามแข่งขันเธอจะต้องแพ้ตั้งแต่ยังไม่ได้ต่อสู้ด้วยซ้ำขอโทษครับคุณ ปรวีถึงกับสะดุ้งเมื่อหันมาพบตำรวจในเครื่องแบบยืนอยู่ไม่ห่างนัก ผมต้องการพบมิสเตอร์ปุรณินคุณเป็นภรรยาเขาใช่หรือไม่ หล่อนมองตำรวจด้วยสายตาหวาดระแวงก่อนสั่นหน้า ไม่ใช่